الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا ايها الناس اتقوا الله واعلموا ان الله تبارك وتعالى فَقَالَ في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. إخوان الكرام من أسماء الله الحسنى التي وردت في القرآن الكريم هو لفظ الرزاق. قال تعالى: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال أيضا: وارزقنا وأنت خير الرازقين. الرزاق هو المتكفل بالرزق والقائم على كل نفس بما يقيمها من قوتها وسعة الخلق كلهم ورزقهم برحمته قال الله سبحانه وتعالى وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم سرق الله العظيم قال العلماء الرزاق والرزقه لعباده نوعان النوع الاول رزق عام والنوع الثاني رزق خاص والرزق العام شمل البر البر والفاجر والاولين والاخرين والرزق الخاص وهو رزق القلوب وتغذيتها بالعلم والايمان والرزق الحلال الذي يعين على صلاح الدين وهذا أعظم رزق يمن الله به سبحانه وتعالى على على عباده قال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إخوان الكرام إن آثار الإيمان يظهر في أن المتفرد بالرزق هو الله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. قال تعالى يا أيها الناس أذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو لا إله إلا هو فأنا يوفقون وأيضا أنه ينبغي للعبد أن يعلق رجاءه بالله سبحانه وتعالى وحده وأن من, من أعظم أسباب الرزق التوكل على الله روي عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو أنكم تتوكلون على الله ฮักกะตะวะกุลิฮิลารอซะกกุมกะมายาร์ซุกุตตยร์ตักดูขิซามันวะตารูฮุบิตรอนซัลลัคัลลอฮุวะรอซูลุฮุลกะรีมท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นมุมินหรือไม่ก็ตามจะเป็นสัตว์หลากหลายชนิด ที่มีอยู่บนโลกนี้สัตว์บนบกสัตว์ในน้ําตลอดจนกระทั่งสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ได้เช่นต้นไม้เราจะเห็นว่าถ้าต้นไม้ในในใน,ในป่าไปไหนไม่ได้แต่มันก็โต,โตเอาโตเอามันต้องการปุ๋ยใครให้ปุ๋ยมันมันต้องการน้ํามีใครเอาน้ําไปให้มันเหมือนเราปลูกข้าวเมื่อเราปลูกข้าวเราต้องให้ปุ๋ย เราต้องให้น้ำนี่คนแต่ในป่าละ่ะดอาชมคง้งคงจะมองดูว่านี่คือสิ่งแวดล้อมของ a ล l a ์ที่เติบโตขึ้นมาตลอดตลอดระยะเวลาของมันและต้นไม้บางชนิดอายุเป็นร้อยๆ้อย,อยปีมันขึ้นไหวไปไหนไม่ได้มันไปหาเซเว่นไม่ได้มันไปหาสร้างสรร์สินค้าที่ไหนก็ไม่ได้ไปตลาดก็ไม่ได้อยู่กับที่แต่ริสกีของมันมี ส่วนสัตว์ต่างๆมันก็ไม่รู้ว่าริสกีมันจะอยู่ตรงไหนปลาหรือนกหรือว่าสัตว์ทั้งหลายเมันหิวมันก็ออกไปก็ไปเผชิญว่าอาจจะได้เหยื่อมากินได้อาหารมากินแต่บางทีมันก็ไม่ได้แต่อย่าลืมว่าสัตว์บางชนิดอย่างนกเราเห็นนกอพยพมาจากประเทศ ที่หนาวมาประเทศที่อบอุ่นแล้วก็ประเทศที่ร้อนมาแล้วมันก็จำแล้วมันก็ลงไปยังแหล่งแหล่งที่มันมีอาหารพี่น้องทราบไหมว่ามันรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้ถ้ามันลงไปแล้วมันก็สามารถที่จะหาอาหารได้อาหารใต้น้ำอาหารใต้ดินนะครับนี่คือสิ่งมหาศารร์เพราะฉะนั้นมนุษย์ล่ะครับทุกคนเนี่ย ต้องบริโภควันหนึ่งมีน้ําวันหนึ่งมีข้าววันหนึ่งมีต้องครบห้าห้าหมูแล้วใครนะครับที่จะได้โปรยเอาริสกีมาให้เราทุกวันทุกมือ้อเราจะต้องได้รับสารอาหารนอกจากเดือนรอมฎอนที่เราต้องอดตามพระบัญชาของพระองคล a ะุภาณหวตาเราก็อดกัน หิวไหมหิวกระหายไหมกระหายแต่ด้วยอีมันด้วยศรัทธาเราจึงสามารถฟันฝ่าอุปสรรคนี้จนกระทั่งเราทำเสจนเคยชินพรามอดอนมาถือบทได้อย่างเต็มภาคภูมิแล้วนอกจากนั้นอีกสิบเอ็ดเดือนล่ะครับเช้าของวันเย็นอาหารสามมือมาจากไหนข้าวตั้งแตม่มนุษย์มีในโลกนี้พวกเนื้อสัตว พวกพืชแล้วก็ผลไม้ต่างๆก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะบริโภคเข้าไปได้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ป่าก็จะมีอาหารของเขาคนที่อยู่ในเมืองก็มีอาหารของเขาแล้วสรุปว่าใครล่ะครับเรากินปลากินได้เรากินเนื้อกินไก่เรากินนกสิ่งเหล่านี้ถ้าให้คนเลี้ยงก็เจิงกันไปหลายลายแล้ว นอกจากคนที่มีทุนหนานะครับสามารถที่จะทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงนกเลี้ยงไก่เลี้ยงยลยปลาได้แต่ก็เสี่ยงเลี้ยงกุ้งเจ๊งกันมาไม่รู้เท่าไร่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเยอะแยะทีเดียวนะครับพันุ์ต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้นับไม่ถ้วนที่เป็นสัตว์ที่มนุษย์จะสามารถบริโภคได้สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ที่กินเหยื่ยอต่างๆก็สามารถบริโภคได้ สรุปว่าทรัพยากรในโลกนี้ในน้ำบนดินบนต้นไม้สามารถมาเป็นอ,อ,อาหารที่จะยังชีพให้กับสิ่งมีชีวิตได้พระองค์เสุภานาหัวตาลาดได้ทรงบัญญัติว่าว่าจะนำนมินัลมาอีกุลละใช้ให้สิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างเราสร้างมาด้วยน้ำหมายถึงว่าน้ำเป็นส่วนสำคัญ เพราะนั้นน้ำก็คือชีวิตมาในบ้านเราจะเห็นว่ามีเทศกาลใช้น้ำกันอย่างแบบไม่ลืมหูลืมตามันร้อนเชิญคนอื่นมามาเที่ยวสี่บ้านเรามีสาดน้ำกันแล้วมีสาดน้ำสาดมันได้อะไรครับบอกว่าเย็นเอาขอเย็นที่บ้านแกก็มีไงก็ไม่ต้องมานี่เ้าได้มันต้องมีอะไรดึงดูด ห้ามใช้แป้งห้ามใช้น้ำหอมใช้น้ำแข็งใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็แสดงว่าที่ห้ามมันมีเหตุเหตุนั่นคืออะไรครับไปลวนลามเพศตรงข้ามไปทำให้ความเสื่อมเสียเ,เกิดขึ้นไปก่อคดีให้เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นมันจะต้องมีกติกากติกาก็คือพระศาสนาคนเราจบปัจจุบันนี้คุกมันก็ไม่กลัว ตำรวจมันก็ไม่ันก็กฎหมายมันก็ไม่กลัวแต่อย่างเดียวที่เราสังเกตมาคนที่อยู่กันได้ส่วนมากนี้ก็คืออัดีนพระาศาสนาแล้วาศาสนานั้นที่ผู้บัญญัติได้บัญญัติเองแล้วก็ประกาศมาเองแล้วก็ยังอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้อินน al ัดีนาอินดัลออิสลามที่แท้จริงาศาสนาณอัลลอฮ์ก็คืออิสลาม ในโลกนี้มีมากแต่เป็นความเชื่อที่ไม่มีอะไรรับรองกุรอานก็ได้พูดถึงละกุมดีนุกุมวะลียดีนศาส,สนาของท่านก็เป็นของท่านของเราก็เป็นของเราก็แสดงว่าพระองค์ลอทรงทราบว่ามีศาสนาอยู่หลายศาสนาแต่ก็เตือนให้รู้ว่าศาส,สนาที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติมาน,นั้นคืออิสลามแล้วก็เวลาปฏิบัตินั้นไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกัน มันจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามให้เกิดฆ่ากันให้เกิดความทุกเกิด Power เผาอะไรกันเยอะแยะนะครับอย่างที่เราเคยทราบมาคำว่าอิสลามก็คือมาจากซิลอัยบิลดีนอามะุดคุลูฟิซิลมิกาฟะววลาัติตบคขตวตัชัยตอนผู้มีอิมานทั้งหลายจงเข้าสู่กระบวนการสันติภาพโดยพร้อมเพรียงกันเถิดฮุลู พิศิลมิกาฟะว่าเัาะทำอย่างขัวที่ชัยตอนให้เข้าสู่กระบวนความสันติอย่างพร้อมเพียงกันอย่าไปปฏิบัติตามแนวทางของชัยตอนชีนชัดเลยที่ยังฆ่ากันที่รบกันที่ยังเล่นงานกันนั่นก็คือชัยชัยอัตีนนั่นเองแล้วชัยตานนั้นมีทั้งที่เป็นมนุษย์ และที่เป็นคนในรูปคนนี่แหละแต่พฤติกรรมมันก็คือพฤติกรรมของชัยตอนเรียนให้ท่านพี่น้องทราบในเรื่องต่างๆเหล่านี้อันดับหนึ่งก็จะต้องให้รู้ว่าเมื่อเราเกิดมาเรากินเราเดื่มเนี่ยมันต้องใช,ช้ทรัพยากรและทรัพยากรนี่ถ้าหากให้คนให้มนุษย์เองดดวยกันเนี่ยทำเลี้ยงปลาปลูกผัก,กมันจะไม่พอครับมันจะต้องมีของที่เรียกกันว่า มาทางธรรมชาติที่จะแบ่งเบาให้มนุษย์ให้สัตว์ทั้งบังบกทั้งน้ำได้บริโภคแล้วก็แพร่กระจายออกไปเพื่อเป็นริสกีนะครับทำไมปลาเนี่ยมันไปไข่ที่หนึ่งไปผสมพันธุ์ที่หนึ่งไปไข่ที่หนึ่งแล้วก็ไปหาอาหารที่หนึ่งไปเติบโตอีกที่หนึ่งไปจับคู่อีกที่หนึ่งมันวนเปลี่ยนไปอย่างนี้มีกิน กินเนื้อที่มากมายเลยเกิดโดยเฉพาะสัตว์ทะเลเห็นไหมครับเป็นเส้นทางที่พระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญญัติให้สิ่งต่างๆที่อยู่เป็นสัตว์น้ําได้รู้รู้ว่าไงครับให้เดินทางไปอย่างประทูบ้านเรา,เาจะมีช่วงที่มันผสมพันธุ์เอาเราก็ต้องประกาศว่าห้ามไปทําประมงแล้วก็มันกําลัง ไข่มันกําลังฟักมันกําลังเ,เป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับก่าจะโตแต่เชื่อเนอื้อที่ที่มันใช้นั้นมากมายเหลือเกินนั่นคือเป็นการกระจายริสกีให้ไปแต่ละแหล่งคนจะได้รู้ว่าตรงไหนที่จะสามารถแปรเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นริสกีทของตัวได้ถ้าไม่ใช่พระองค์อัลลอฮ์แน่นอนครับไม่มีใครครับคนนั้นมีแต่เอา มีแต่ได้มีแตอ่อิสติลาก็คือ,อบริโภคอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรือตั้งไม่กี่รู้กี่ล้านลำในโลกนี้นะครับเอาปลาขึ้นจากน้ำไม่ว่าปลาน้ำจืดหรือปลาดน้ำเค็มเนี่ยมันไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านตันแล้วก็เป็นมาอย่างนี้ทุกวันแล้วถอยหลังไปตั้งแต่มนุษย์มีโอกาสลงไปสู่ทะเลจะใช่เบ็ดใช่อวนใช้อะไรก็แล้วแต่ แต่มาถึงปัจจุบันนี้เรือออกไปครั้งหนึ่งต้องลงทุนเป็นเกือบๆล้านทั้งอะลูมิเรหรือว่าพลังงานเช่นน้ำมันแล้วก็อาหารแล้วก็มีน้ำแข็งเพื่ออะไรครับออกไปให้นานที่สุดไปค้นหาแหล่งที่จะมีเหยื่อเหล่านี้เราก็ใช้ววนไปเอามาใครแต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า4ี่ห้าตัน หรือเรือใหญ่ๆก็เป็นรอยรอยตันก็มีเพราะฉะนั้นจึงมีห้องเย็นนะครับให้รายละเอียดอันนี้เพื่อจะดึงให้ท่านพี่น้องได้เห็นว่าทรัพยากรอันมหาศาลอันยิ่งใหญ่แล้วก็มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ยังเพียงพอมาให้มนุษย์เพราะฉะนั้นเราไปตะวันออกกลางมีน,น,น้ำมีมีมปลาเยอะแยะแต่ว่าประมงเนี่ยน้อยแต่ถ้าอยู่ในอาเซียนนะครับไม่ว่าอินโดนีเซีย ทะเลลึกเยอะแยะเวียดนามไทยตลอดจนกระทั่งขเขมรนะครับเห็นว่าพวกเหล่านี้ทั้งบริโภคด้วยแล้วก็ทั้งหาด้วยแล้วก็ส่งออกด้วยเป็นลิสกี้ที่ใช้เข้าปากแล้วก็เป็นลิสกี้ที่จะนําไปซื้อสิ่งที่ต้องการไปซื้อยาไปซื้อข้าวไปซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทั้งหมดนี้สรุปว่าได้มาจากไหนครับ ไม่ว่าข้าวไม่ว่าปลาไม่ว่าอะไรต่างๆเหล่านี้มาจากทรัพยากรที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างเอาไว้ทั้งสิน้นเพราะฉะนั้นพระองค์ลอสุพานาหัวตาลาจึงเป็นผู้ที่ให้ริสกีหรือให้ปัจจัยยังชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีใครให้แล้ al al วอินนัลลอฮะวาโรซาอัลอาลีมพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพอย่างสมบูรณ์และพระองค์ทรง มีความรอบรู้อย่างมากมายเพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบกันแล้วโลกทั้งโลกนี้จอให้เลี้ยงปลาให้เลี้ยงกุ้งให้เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับไปไม่รอดมันก็ต้องอาศัยแหล่งที่เป็นธรรมชาติทั้งป่าที่เป็นผักที่เป็นพืชที่เป็นผลไม้แล้วก็ทั้งในน้ําในทะเลน้ําจืดน้ําเค็มมีหมดแล้วสิ่งเหล่านี้พระองค์เป็นผู้ทรงสร้าง ด้วยเหนี้ที่เรายึดมั่นในอัลลอฮ์ س ب ح ا ะตาลาอัชฮะด ع ا ل ล أشهد า ن لا إ ลลล ل อล ل ل ه ข้อปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์นี่คือความจริงและเป็นบันไดขั้นแรกที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ได้ซึ่งเราเนี่ย uh ul มาเพา่อละอิลาฮาอิลลอฮมุฮัมมัดราซูลละมาละหมาดทุกเวลามาจ,จ่ายสกา a มาถือสินอด จะไปทำฮัตก็ร้วแล้วแต่เป็น,นงานที่พระองค์อัลลอฮฺสุภาห์วะตาได้ทรงกําหนดกําหนดเอาไว้เนี่ยละหมาดเพื่อจะได้ขจัดหรือลดเรื่องความเลวร้ายอินนัสซลาตัตันฮะอานิลฟาชชอิวัลมุงกัรฟาชชคือความเลวร้ายมันมุงการสิ่งที่มันผิดพระบัญญัติก็ไม่ให้มีมันก็ยังมีแต่ให้น้อยลงที่สุดจะน้อยที่สุดได้โดยใครครับ โดยผู้ที่รู้จักคําสอนของพระองค์อลลอเพราะฉะนั้นนี่ก็คือพวกเราเมื่อเราทําได้แล้วก็เผยแผ่ออกไปใครจะทราบว่ารอสุลลลอฮ์ในวันที่ได้รับเว่าพระองค์งได้ประทานบัญญัติให้กับท่านนาบีมาเมื่อท่านไปอยู่บนภูเขารอห์มาในกรเฮรอหรือว่าถ้ำเฮรอที่บอกว่าอิกระ

คนในป่าคนในทะเลทรายมันไม่ได้อยู่กับโรงเรียนนะครับเรานี่อยู่กับโรงเรียนเราก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรมันเคยเข้าหมหาวิทยาลัยเคยไปเรียนที่ไหนหรือคนบาดูยที่อยู่อัาฮะรที่อยู่นะครับท่านลับตาดูชนิดนึงครับว่า อตนมาอยู่ได้ทําบ้านที่อาศัยอยู่ได้แต่ขาความเจริญเข้าไปเขาก็พัฒนานะครับแต่สิ่งที่เขาเอาไปดำดรงชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าอาหารหรือสิ่งแวดล้อมก็มาจากพระองค์อัลลอฮฺสุบฮานาอูตาละเพราะฉะนั้นวลาอินชากัลลอละอาซีดันนักุมถ้าท่านขอบพระคุณอัลลอฮฺรู้สึกในพระคุณของอัลลอฮฺแล้วก็ทําต่อ ทานไม่มีอะไรมากเลยละหมาดบูชากัดฮะดีฮาลั่นฮารามให้เรียนให้รู้และปฏิบัติให้ได้นั่นแหละครับเราอยู่ในเกณฑ์ที่พระองค์ลระองค์ทรงพอพระทัยแล้ว ال ال อินัลลัตีน่าอัมมนุวะอามิลุซายลิฮัดอัลลัตีน่าอัมมนุวะอามิลุซายลิฮัดทว่าศบิลฮักว่าทว่าศบิลศบให้สังเสียกันด้วยหลักการของศาสนาอัลฮักตทว่าศบิลศบ ก็จะต้องสั่งเสียกันให้ยึดถือยึดมั่นในหลักขันติธรรมนี่คือหลักใหญ่เรามีทุกคนถ้าเราไม่สอบัดเราไม่บอกกับลูกหลานเรานี่อิสลามคงไม่มาถึงเรานะครับก็ความดีงามทั้งหลายทั้งหมดนั้นจะกลับพืนไปสู่อัลลอฮฺสุบฮานาหัวตาจึงฝากกับท่านพินงไว้ให้ซิกิรุลลให้มาก كان في القرآن عامة هاي لو كي ينسي عن طلعت إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم وعلم أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسوله الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المضطهدين في من عبادك الصالحين في كل مكان، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير واجعل الموت راحه لنا من كل شر ربنا امنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي الايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا محمد رسول الله اللهم صل على محمد أقيموا صفوفكم يرحمكم الله وأعتدلوا การุณาเยืแถวให้ตรงและยืนชิฟนะครับอัลลอฮฺอัลกุบารกัมบะตอัลลอฮฺมะนคีขอตอยกที่กัมอวยะดูมินดนอัลลอฮอข้อ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آه أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير الله اكبر سمع الله لمن حمده من هو لك الحمد شكرا. الله اكبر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  بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عبدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده ولك الحمد الله أكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله الله